สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Off นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Bleach Brave Souls นะครับ วันนี้จะมาเปิดตู้กาชานะครับ Tomorrow Summon the Bot Warfare นะครับผม โอเค ตัวนะครับตัวหน้าตู้ก็มี chiba isshin นะครับ แล้วก็ kurosaki masaki นะครับ แล้วก็ เป็นอิชิดะริวเคนนะครับผม ก็ตัวหน้าตู้ที่อยากได้ก็มีแค่นี้ครับ นอกนั้นก็จะเป็นพวกสเทอริเตอร์นะครับผม โอเค เดี๋ยว เราจะมาเปิดให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะเปิด กี่ step ดีนะครับผมก็มีทั้งหมด 26 step นะครับ ก็ต้องดูว่า ต้องดูอีกทีนึงครับว่าจะเปิดกี่ step ดี เพราะว่าจะมาเปิดรีวิวให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ โอเค เปิด step แรกไปไม่มีอะไรนะครับ ขออนุญาตผ่านไปเลยนะครับ step ไหนที่ไม่ได้ 5 ดาวก็จะผ่านไปเลยนะครับผม อย่างเช่น step แรกครับผมมาปุ๊บก็แวว เกลือเกลือเหมือนจะมานะครับผม โอเคต่อไปครับ step ที่ 2 200 ลูกแก้ววิญญาณครับ
うちは12 番隊の副隊長やぞ。
ใครมาเอ่ย รองหัวหน้าหน่วยที่ 12 นะครับ ซารุงากิ เป็นอดีตนะครับผมเป็นอดีต ไม่น่าจะมีอะไรแล้วผมมีมาตัวเดียวนะครับ โอเค step ที่ 3 ครับ 250 ลูกแก้ววิญญาณนะครับไปจัดไป เอาจนกว่าชิบะอิชชินจะออกดีกว่าครับผม เปิดจนกว่าชิบะอิชชินครับ
今日できることをやらないで、
โอเค step ที่ 3 ครับมาครับ
誰かを見殺しにした私を、
เฮ้ยอันนี้
明日の私は許せないと思うから。
แม่อิจิโกะหรือเปล่า มาแล้วครับผม ตัวหน้าตู้ตัวที่ 1เป็นแคนดิสนะครับ มาอีกตัวหนึ่งเป็นสเทอริเตอร์ ไม่ทราบว่าเป็นสเทอริเตอร์อะไรนะครับผมต้องขออภัยด้วยครับผม แต่ว่าอยู่ในสงครามเลือดพันปีนะครับ ก็สามารถไปดูได้ครับผม แต่ตัวหน้าตู้มาแล้วครับ แม่ kurosaki อิจิโกะนะครับผม kurosaki masaki นะครับผม เป็นควินซี่
あんた、
อันนี้ใครเอ่ย5ดาวนะครับ
致命的だぜ。
นักเรือวานะครับผม อันนี้เป็น5เทพผู้คุ้มกันนะครับ แอสชินนักเรือวา ใส่ในก็ไม่น่าจะมีอะไรผมได้นักเรือวานะครับ1ตัวนะครับแอสชินนักเรือวา สเต็ปที่5ครับ250นะครับผม อันนี้ก็จะมาเปิดรีวิวให้ท่านผู้ชมฟัง รับชมรับฟังนะครับ
悪いな。ちょっと死んでてくれ。
ว่ามันจะคุ้มหรือไม่ สำหรับตัวนี้ บัชบีนะครับสเทอร์ลิเตอร์ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับจำไม่ได้ครับ ใส่ในก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว โอเค ตัวเดียวนะครับ สเต็ปที่6ครับ150ครับผม โอเคผีเสื้อ3ตัว
復讐を遂げるためならば死をも厭わん。
อันนี้ใครเอ่ย
それが俺の強さだ。
อามาไกชูสึเกะนะครับผมอดีตหัวหน้าหน่วยที่3นะครับเป็นสายเพลิงเหมือนกันนะครับ มาแล้ว1ตัวแต่ไม่ใช่ตัวหน้าตู้ที่เราอยากได้นะครับ โอเคอามาไกซูซูกินะครับมา สเต็ป7ครับ ผีเสื้อ3ตัว โอ้โหมันหลอกกูนี่หว่า ผีเสื้อ3ตัวก็จริงนะครับแต่ว่าเป็น4ดาวนะครับผม สเต็ป8ครับ250ครับผมโอ้โห เชียแววเกลือเหมือนจะมาว่ะ ตัวหน้าตู้ออกแค่ตัวเดียวนะแววเกลือเหมือนจะมาว่ะโอ้โหอันนี้ก็ข้ามไปเลย ก็แพ็คนี้มันก็ ออกตั้งแต่วันที่8นะครับผม แต่ลงคลิปวันที่10แล้วโอเค น่าจะมีคนเปิดไปเยอะแล้วนะครับแล้วผมมาเปิดทีหลังเพราะว่าเพิ่งว่างนะครับผม
半端な一撃はノイトラ様にと。
ตัวนี้แพ็คนี้ไม่มีครับไม่มี5ดาวเลย ก็เพิ่งจะมาว่างนะครับก็เลยมาเปิด ให้ รับชมนะครับว่าความเกลือมัน อยู่ในระดับไหนนะครับก็เท่าที่ดูก็น่าจะเกลือชิบหายแล้วครับ
悪いな、ちょっと死んでてくれ。
ใครเอ่ยอ้อเป็นบัสบีอีกแล้วบัสบี2ตัว
悪いな、ちょっと死んでてくれ。
โอ้โหบัสบี3ตัว โอ้โห มัน ไม่อยากได้เลยพวกสเทอริเตอร์เนี่ยครับ อยากได้ที่สุดก็ชิบะอิชินนะครับผม พ่ออิจิโกะ อดีตหัวหน้าหน่วยนะครับ ที่10 อันนี้บัชบีมา3ตัวแล้ว ตัวหน้าตู้ออกแค่ตัวเดียวก็คือ masaki นะครับผม สเต็ป11ปาไปแล้วครับ ขอแค่อิชชินออกก็คือจบเลยนะ ก็คือพอเลย เฮ้ย อันนี้
今日できることをやらないで誰かを見殺しにした私を、明日の私は
อิชชินไหมเนี่ย ใครอ่ะ โอ้โห masaki ครับ masaki 2ตัว masaki 2ตัวแล้ว ใส่ในก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ สเต็ปนี้ โอ้โห หมดไปเท่าไหร่แล้ววะ เหลือ 3,500 นะครับผม สเต็ป12 จัดไป เกลือชิบหายนะครับ สเต็ป13 ครับ 250 นะครับผม เปิดจนกว่าจะได้อิชินนั่นแหละครับ ได้อิชินแล้วก็พอเลยครับผม แต่กูดูทรงน่าจะยาวหรือเปล่าเนี่ย มาวะ ใครวะ
あんまり舐めてもらっちゃ困るぜ。
เฮ้ย เดี๋ยว อิชินหรือเปล่าวะเนี่ย
若造には負けねえよ。
โอ้โห มาแล้วครับ kurosaki isshin ครับผม หรือว่าชิบะ อิชชินนั่นแหละครับ ชื่ออีกชื่อหนึ่งครับ เป็น ตระกูลชิบะนะครับผม มาแล้ว โอ้โห ปาไป13 สเต็ปนะครับ ก็ หมดไปเท่าไหร่ 2,000 กว่า 2,000 กว่าแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวนะครับ ตัวที่ได้ว่า ได้ตัวอะไรบ้างครับผม ก็หน้าตู้ก็ได้ kurosaki masaki นะครับ 2 ตัวครับผม แล้วก็เป็นบัสบีอันนี้ โอ้โห 3 ตัวเลย มึง จะมาเยอะไปไหนครับ แล้วก็อดีตหัวหน้าหน่วยที่3ครับ อามะไกซูซูเกะนะครับ ดาบฟันวิญญาณสายเพลิง แล้วก็เป็นสเตอร์ลิเตอร์นะครับ แคนดิชนะครับ มาดูว่า ตัวอักษรอะไรนะครับ อันนี้แอสคินนักเลวาครับ เทพผู้คุ้มกันของยูฮาบัต และอันนี้ก็คือ kurosaki isshin หรือชิบะ อิชชินนะครับผม พ่ออิจิโกะหรืออดีตหัวหน้าหน่วยที่ 10 นะครับ ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ